ตำมะละกอ
น้ำตอน ไม่
ตำให้ตำดีปีอีกหน่อยให้แหลกเลย ตำให้แหลกเลย
น้ำตาลหน้าน้อยไปหน่อย
โอ้มะละกอสวยจัง
แล้วก็ปิดทำหมดนะ
อืมเดี๋ยวก่อน ตำพริกอีกก่อน พริกเพื่อนยังไม่ พริกเพื่อนยังไม่นั่นเลย พริกเพื่อนยังไม่เขาเรียกอะไรพริกเพื่อนยังไม่
ยังไม่เละ
ยังไม่แหลกเลย
อะไรนะ
เออ จัดอืมมะเขือเทศอร่อยแหละ ใส่มะเขือเทศราชินีใช่นะ ตำมะละกอหามแรงเลยเอาเอ เอาให้มะเขือเทศ
เจ๊
อืมแฉะ ลูกนาวบีบแล้วไหม
บีบแล้วเอ้ยยังไม่ได้บีบอยู่ป่าแล้วไง
อืม เออโอเคตำมาเลย ตำมะละกอจ้า เสร็จแล้วค่ะ ตำไทย เรดเลดี้ห่าม แซ่บๆกุ้งตัวใหญ่ๆ แซ่บ